คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้กับหลานน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
ชีวิตหายากเลยครับเพื่อนเล่นไม่มีเพื่อน อ่าเศร้าเออจริงๆมันมัน เออมันมันก็เป็นปัญหาใหญ่นะไอ้ไอ้เรื่องเพื่อนเล่นน่ะแต่มันก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีนะไอ้เพื่อนเล่นน่ะเออมัน เออมันก็ยากเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถ้าถ้าเราเล่นบูมก็มีบูแจมนะมันก็มีเพื่อนแหละมันก็มีบูแจม ไปตามบูแจมอ่ะที่ผมบอกอ่ะไปบูแจมแล้วก็ อืมแต่เดี๋ยวนี้คนก็ถ้าเกิดเราไม่ไม่เทียบแบบอยู่ต่างถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะมันก็เออคนมันก็โดดเดี่ยวนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า พอเล่นกีตาร์ทีก็ต้องหิ้วกีตาร์ไปบ้านเพื่อนแล้วก็แบบหรือไม่ก็แบบไปตามหน้าร้านขายของชำอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งล้อมวงเล่นอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็ คือหมายถึงว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆคนคือคือมนุษย์เราถ้าเราอยู่ใกล้ใกล้คนที่ คนที่ชอบพัฒนาหรือชอบอะไรเงี้ยมันก็จะคุยกันแต่เรื่องพวกนี้ใช่ไหมมันก็จะชวนกันชวนกันเก่งอะ หลักการง่ายๆถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ถ้าอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแล้วถ้าเรา อืม ถ้าเราแบบพยายามจะเก่งคนเดียวมันก็จริงๆมันก็ได้นะผมว่ามันก็อยู่แต่แล้วแต่คนว่ะบางคนก็ชอบแบบ โลกส่วนตัวนะบางคนก็ชอบออกไปแบบ ออกไปเจอคนออกไปเล่นกับคนอะไรเงี้ยมันมันก็พูดยากคือแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเล่นกับคนแหละอันนี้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 คืออันนี้ข้อเท็จจริงก็คือสุดท้ายเราก็ต้องเล่นกับคนแต่แค่ว่า ระหว่างที่แบบฟูมฟักเนี่ยเราจะอยู่แค่ฟูมฟักแค่เราเองหรือว่าเราจะเราจะมีเพื่อนช่วยกันฟูมฟักหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าอ่าสุด มันคือคืออย่างงี้คือมันจะมีมันจะเป็นแกลบช่วงช่วงระยะสั้นๆสมมุติว่า ซื้อกีตาร์มาเลยแม่ซื้อกีตาร์ให้เลยแบบอะไรเงี้ยแบบ ขอตังค์แม่ซื้อมาตัวนึงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นช่วงเริ่มเลยแหละไอ้ตรงเชื่อมตรงนี้ไอ้ตรงช่วงเนี้ยเราต้องการเพื่อน ต้องการเพื่อนแบบ เอ้ยมึงไอ้นี่มึงจับคอร์ดนี้ได้ไหมเอ้ยจะจับมึงโซโล่ดิตีคอร์ดดิกูโซโล่หน่อยอะไรเงี้ยมันจะมันจะมีการแล้วมันจะทำให้แบบมันสนุกอ่ะมันมีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอไปถึงจุดนึงอ่ะ พอไปสูงขึ้นไปจุดนึงปุ๊บเนี่ยมันเราจะไม่ต้องการเพื่อนละเราจะอยากไปเล่นกับคนที่มันเป็นแล้วอยู่ระดับเดียวกับเราซึ่งถ้าเรารอเพื่อนเนี่ย เพื่อนแม่งก็จะแบบโอ้ติดสอบโอ้ติดหญิงโอ้ไอ้นั่นอย่างนี้ไอ้นู่นอย่างนั้นเพราะว่ามัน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 ต้องการแค่นี้แต่เราไปต้องการมากกว่าใช่ไหม ถ้าเราต้องการมากกว่าเราก็ต้องเล่นให้เราต้องถีบให้เก่งพอเก่งปุ๊บแล้วเราก็ไปไปเล่นกับไอ้คนที่มันอยู่ข้างบนอยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่าตรงนั้นมันก็จะเป็นอีก step นึง งั้นการการที่ต้องการเพื่อนมันก็แค่ช่วงแรกๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นได้ประมาณนึงแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์เอาอ่ะถ้าเราเล่นได้แบบเฮ้ย ไม่คือแบบไม่ขายขี้หน้าแล้ววะประมาณเนี้ยพอเล่นได้ไม่ขายขี้หน้าแล้ววะอะไรเงี้ยก็ก็ขึ้นไปเล่นกับคนที่คนที่เป็นเลยอะไรเงี้ย ต้องเป็นอย่างนั้น รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ